คลิปนี้มีคำหยาบน้องๆหนูๆไม่ควรลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ดูคลิปกันให้สนุกนะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม IdentityV อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาตามล่าหมออีกากัน ก็เป็นตัวละครแจกฟรีที่เพิ่งแจกเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยสามารถไปรับได้นะในกิจกรรมเนาะ ก็แน่นอนว่าช่วงนี้ถ้าเรากดเราเจอแน่นอนฉันมั่นใจนะมาดูกันว่าฉันจะโดนหมออีกาไล่เราจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันในเกมกันเลยทุกคน เราเจ้าเจอห้องไปที่เรียบร้อยกันแล้วทุกคน วันนี้เนี่ยเรามาตามล่าหาหมออีกากันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครแจกแล้วคือแบบจะไปเล่นฮันเตอร์คนก็คือเล่นเยอะมากนะมาดูกันว่ารอบนี้เราจะเล่นอะไรกันดี ส่วนตัวคิดว่าฉันเจอหมออีกาแน่นอน เพราะว่ามันเพิ่งแจกฟรี คนก็แบบเล่นฮันเยอะมากนะ เล่นตัวอะไรดีทุกคน อ๋อย เล่นมีใครเล่นอะไรไปแล้วบ้างอะ นักเต้นน้ำหอม น้ำหอมฉันเล่นเองอีดอก ฉันว่าเอา น้ำหอมนี่แหละ ฉันว่าน้ำหอมน่าจะ safe สุดละ มาทุกคนเรามาเกิดกันแล้วนะ ด่านนี้เราก็เจอเป็นด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาปั่นตรงหลังบ้านเล็กนะ ฉันคิดว่า <laughs> ผีน่าจะเป็นหมออีกานั่นแหละ อะไรเอ่ย มีการ อุ๊ย นั่นไง อ้ายมันเอามาโซนเครื่องแก นกนางรายมากเลยนะ ไปไหนละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนางอยู่นั่นน่ะแล้วฉันวิ่งไปหาผีทำไมก่อน อุ๊ย น่ากลัวมากแล้ว อีกเครื่องนี้กูจะปั่นยังไงอะ ไม่เป็นไร เพื่อนเจอผีแล้วนะ เราปั่นก็ได้ อุ๊ย นกติดหัวฉัน โอ้โห ส่วนตัวแล้ว skill ของตัวใหม่เนี่ยก็ถามว่าโกงไหมสำหรับฉันฉันก็ว่ามันก็โกงอยู่นะถ้าเทียบกับสาวน้อยเนาะเพราะว่า ตัวละครคู่ปรับฉันอยากให้มันเป็นตัวละครคู่ปรับกันมากเลย <laughs> อุ้ยเพื่อนโดนไล่อยู่กันด้านหน้านะโอ้ยโดนตีแล้วเพื่อน โอ้ my god สู้ๆจู for me จู for พวกเราอ่ะ for us นะ โอ้ยอีห่า อ้าวเสร็จสักทีโอ้ยเกือบนึกว่าจะไม่เสร็จละ <laughs> อีกเครื่องเนี้ย เหลือสองเครื่องเก๋ ว้ายมันมากันเต็มเลย แล้วผีนี่ร้ายกาจมากเดี๋ยวเรามาปั่นไฟกันก่อนนะทุกคนถ้าเราไม่ปั่นไฟตอนนี้เราก็จะไม่รอดเนาะ โอ้โห โอเค อุ๊ยเจ็บกันทุกคนเลยอะมาอยู่กันก่อนไหมทุกคนอยู่ตรงนี้มาอยู่กันได้นะ นางเก๋ เขาทำอะไรกันอยู่ตรงนู้นนะคะอย่าบอกนะว่าเขาจูกัน ผู้รับเปลี่ยนเป้าหมายเขาอยู่ตรงนู้นกันจริงด้วยแกไปอยู่ก่อนอ้ายละเก๋มาแล้วไฮไฮสกินเดตันกาด้วยฮิวฉันก่อนได้ไหมโอเค โอ้ย ภาวนาให้ NN ชินาอ้าวมันเปลี่ยนเป้าหมายจริงด้วย OMG แล้วใครจะช่วยฉันหรอ นางแพทมาฮิวเร็วฉันจะได้สาบ เลิศ เลิศปังปุไม่ไหวนะ อ่ะ ฮิวต่อนะทุกคน อุ้ยผีเอานางไปไว้ตรงนู้นน่ะ ใครช่วยอ่ะ เก๋ช่วยไหมเก๋น่าจะช่วยแหละเก๋อยากช่วย <laughs> ส่วนเราไม่ค่อยอยากช่วยเท่าไหร่เรา ไม่อยากเสี่ยงอ่ะเราว่าเราเสี่ยงตายมากเลยถ้าเราไปช่วยอ่ะ สู้เดี๋ยวเราปั่นไฟให้นะ แต่เครื่องเหลือตั้ง2เครื่องแน่เครื่องตัวนี้ก็เหลือเครื่องเดียวด้วย OMG มาเรามาปั่นไฟกันเถอะอ้าวเอาแป๊บนึงสิอย่าย่อง เก๋ช่วยเพื่อนโอเคเลิศ ตอนนี้เราก็เอาไทยมาเหมือนกันนะเล่นน้ำหอมฉันเอา ขวาล่างมาใช่ เพราะว่าน้ำหอมเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบมีโอกาสที่จะโดนที่จะได้ช่วยเพื่อนบ่อยมากเพราะฉะนั้นจะต้องเอาไทยมาด้วยอ้าวแล้วเหมือนเก๋โดนเบิ้ล ยังไงเอ่ยเราจะจับ เก๋ ลงเก้าอี้คนต่อไปเลยไหม ฉันปั่นได้ 68% เก๋แก recording ไปก่อนเอ้ย แกฮิวตัวเองไปก่อนเดี๋ยวฉันไปฮิว <laughs> โอ้ย ตอนนี้เพื่อนจูไปแล้ว60 วินะทุกคน อุ้ยนางกลับมาเอาเก๋จริงด้วย OMG คราวนี้น่าจะเสร็จพอดีนะ โอ้เลิศ ไอ้แกอย่ามายุ่งกับฉันนะ ยังไงยังยึกยักยึกยักกันอยู่ เราจะไม่เร่งเฟดเพื่อนนะวายวายทำไรอ่ะทำไรอ่ะวายวายวายต้องรีบช่วยแล้วขอโทษนะเพื่อนที่เร่งเฟดไปเร็ว กรีดเดี๋ยวเราบล็อกไอ้ ไม่น่าบล็อกเลย แล้วหนึ่งเราต้องหนีก่อน ฉีกหนีเป็นเรื่องสำคัญนะทุกคนอ๋อให้มาตามทำไมเรา ช่วยด้วย อ๋อใครก็ได้ไปหานางแพทที่ไปปั่นเครื่องนางแพทแทนแล้วก็แบบเพื่อนจะจุดทันไหมฉันว่าไม่ทันอ่ะ โอ้โห คราวนี้คนที่ช่วยเราคนเดียวก็คือนางแพท หรือว่าถ้าผู้อยากรู้มีนกก็ช่วยเราได้นะเพราะว่านางแพทจะได้ปั่นแต่ นางบอกว่านกฮูกเหลือ1นะเพราะฉะนั้นนางมีนกฮูกสู้ๆเพื่อน ช่วยฉันโอเค thank you I'm fine thank you and you and you โอ้ยเพื่อนโดนแล้วจุดได้เลยนะ ปังปุเดี๋ยวดูถ้าล่าเราผีก่อน กรีดหนีกันเถอะ เราว่าสถานีหนึ่งน่าจะปลอดภัยนะเพราะว่าเขาไล่กันอยู่ฝั่งนี้ เปล่าอาจจะไม่แน่ก็ได้นะ หัวใจหายเต้นแล้วโอ๊ย ผู้อยากรู้โดนแทนนะ กรี๊ดช่วยฉันด้วย โอ้โห เพื่อนๆอยู่ไหนกันน่ะถ้าอยู่สถานี4ฉันกรี๊ดเลยนะ มีโอกาสที่จะไม่รอดเอาตรงถ้าอยู่สถานี4กันน่ะ นางเก๋โดนนกฮูกจับหูโอ้โห สถานี4กันจริงด้วย โอ้ยอีฉันจะรอดไหมก่อน ขอให้ผีไปอีกฝั่งเถอะ อีแพทน่าจะรอสาบอยู่เพราะว่านางมีสาบ5เลยนะ อย่ามาทางนี้เลย โอ้ยนะเอานกมาแล้วทุกคน ว้ายประตูเปิดเสร็จแล้วโอ้ยฉันรอดสักทีอีกายหยุดจ้าบหัวกูค่ะอ้าวแพทเธอก็อยู่นี่หรออ้าวสวัสดีจ้า เย้ชนะฮันใหม่ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเธอกับการตามล่าฮันใหม่ของฉันคือมันเจอง่ายมากๆเลยเนาะเพราะมันเป็นตัวละครแจกฟรีใครที่เล่นช่วงนี้เนี่ยเล่นเซอร์ช่วงนี้ก็จะเจอฮันเตอร์ใหม่บ่อยนะส่วนใครที่อยากเห็นฉันเล่นฮันเตอร์ใหม่เนี่ยก็รอไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะทำคลิปให้แน่นอนพรุ่งนี้นะทุกคน ก็ถามว่าทำไมถึงชนะอ๋อเขายังเล่นกันไม่ชอบกันฉันก็เลยชนะมาได้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กันด้วยนะส่วนใครที่สนใจที่จะ donate ให้ฉันเนี่ยสามารถ donate ทาง Truemoney Wallet เบอร์ 0932624038 ได้เลยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย สามารถ